จับ เป็นรูปสามเหลี่ยม นะคะพอได้รูปสามเหลี่ยมเสร็จแล้วมาชนค่ะอย่างนี้ ถ้าเอาเนี้ยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงอันนี้เป็นเคล็ดลับ ถ้าเราชน จนถึงตรงนี้นะคะจะทำให้เค้กเราชิ้นเล็กถ้าเราต้องการชิ้นใหญ่เราก็เผื่อที่ไว้ตรงนี้นิดนึง นะคะแล้วเราก็พับอีกครั้งหนึ่ง ช่วงที่เราพับเนี่ยค่ะเราก็รีดนิดนึงให้มันเรียบนะคะพอเรียบเสร็จแล้วก็ ยาวไปในแนวยาวอย่างนี้นะคะม้วนค่ะ ม้วนเนี่ยถ้าถ้วยเรานะคะอธิบายนิดนึงถ้าถ้วยเราเล็กนะคะแคบเราก็ต้องม้วนแน่นแต่เรากรณีนี้ถ้วยมันจะกว้างนิดนึงนะคะเราก็ม้วนให้หลวมนิดนึง ม้วนตรงธรรมดาเลยค่ะไม่ได้ยากอะไรเลย นะคะ พอม้วนได้อย่างนี้ปุ๊บติดสกอตเทปเลยค่ะ น้องช่วยติดได้เลย พอได้สกอตเทปติดเรียบร้อยดันค่ะเราก็ดูด้านไหนสวยไม่สวยดูด้วยนะคะ พอด้านนี้ไม่ค่อยสวยเราก็เอาด้านที่สวยแล้วก็ดัน ดันให้นูนๆนะคะ พอดันเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาใส่ถ้วย เห็นไหมคะ อันนี้พอมันคัดเนี่ยมันจะดูสวยอูมสวยเห็นไหมคะ ต่อไปก็ตกแต่งตกแต่งตอนนี้ครูสายพินตกแต่งง่ายๆนะคะ ก็คือใบกุหลาบของน้องป๊อปไม่มีใบกุหลาบแปลว่าไม่ชอบใบไม้ ของครูสายพินใส่ใบไม้นิดนึงนะคะให้มี เขียวเขียว อุปกรณ์วัสดุครูสายพินจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะจะใส่ไม่ใส่ก็ขึ้นอยู่กับผู้เรียนนะคะว่าอยากต้องการแบบไหนนะคะก็ติดอย่างนี้ ใส่ใบไอ้นี้เข้าไปค่ะ ทากาวสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อกันหลุดถ้ามันมีกาวมันก็จะได้ไม่หลุดพอแห้งแล้วมันก็จะไม่หลุดนะคะ 3-4 ลูกนะคะได้หมด จะลูกเดียวก็ได้นะคะเชอรี่แล้วแต่ชอบ ถ้าเราไม่ตกแต่งมากแค่นี้
ผู้เรียนอยากได้แบบไหนนะคะ ง่ายๆใช่ไหมคะอันนี้ง่าย นะคะ
ม้วนค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะคะ นะคะเนี่ยค่ะเกือบกึ่งกลางนะคะให้เหลือหูตรงนี้จะเป็นหูนะคะสองข้างนี้จะเป็นหู ขึ้นไปนิดนึงค่ะน้องค่ะได้ละ อีกด้านหนึ่งค่ะลงมา ให้มาชนกันนะคะสองข้าง ชนกันดูด้วยนะคะหูตรงนี้ต้องมีหูนะคะข้างๆนี่คือหูนะคะ ให้ดูรูปหู ตรงนี้ค่ะ ดูนะคะ เตรียมยางนะคะครูสายพินใส่ยางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ยางเราจะมีไว้ในถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ พอได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จับขึ้นมานะคะแล้วก็ให้ชนกันอย่างนี้นะคะให้สองข้างเท่ากัน จับเอาด้านนี้เข้าหาตัวนะคะด้านที่เราม้วนเข้ามานี่นะคะเข้าหาตัวแบบนี้ชนกันอย่างนี้นะคะปลายให้เท่ากันนะคะ ดูปลายแล้วเราก็เอามือจับไว้กึ่งกลางเลยค่ะ ครึ่งหนึ่งของผ้าขนหนูที่เราพับมาแล้ว พอได้อย่างนี้ปุ๊บดูนะคะขั้นตอนนี้ที่เราจะงงๆนิดๆนะคะ จับตัวนี้ค่ะปลายตั้งบนนี้นะคะตั้งบนนี้นะคะ ไม่ตั้งด้านข้างนะคะ ตั้งบนนี้ บนตัวกระต่ายเพราะตรงนี้จะเป็นตัวกระต่ายละจะเป็นรูปเหมือนก้นมันนะคะตั้งบนนี้นะคะ พอตั้งนี้อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ ตั้งเหมือนกันค่ะ ใช่ไหมคะพอตั้งเรียบร้อยปุ๊บเรามาดูตรงนี้โอเคถ้าได้ปุ๊บจับตรงคอไว้นะคะตรงนี้ค่ะจะเป็นคอ ยางรัดเลยค่ะ
อุ๊ยกระต่ายรัดคอกระต่าย
รัดคอกระต่ายเลยค่ะ2 ครั้งพอนะคะ นะฮะ เห็นไหมคะ2 ครั้งพอได้2 ครั้งนี้ก็ดึงหูเห็นแล้วเห็นไหมคะเป็นคอกระต่ายแล้วเป็นกระต่ายแล้ว นี่ค่ะแค่นี้เอง แล้วเราก็ตกแต่งเลยค่ะตอนนี้เราก็มาดูว่าหูกระต่ายเป็นยังไงดึงให้ดูหน้ากระต่ายเป็นยังไง ส่วนที่รัดนี้นะคะมันก็จะได้แบบนี้เนี่ยค่ะ ได้แล้วค่ะเนี่ยน้องได้แล้ว นะคะตรงนี้ได้แล้วนะคะของน้องป๊อปได้แล้วเห็นไหมคะ ของผู้เรียนได้หรือยังคะ ถ้าดูลองดูนะคะว่าเหมือนของครูสายพินอ้าวครูสายพินทวนให้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะคะเผื่อยังงงๆอยู่นะคะ ตัดแต่งได้เลยค่ะตัดปลายออก นะคะตัดปลายออกก่อนทั้งสองด้าน เพราะว่าครูสายพินนั้นตัดเผื่อไว้ให้เพราะบางคนเนี่ยทำหูยาวแต่บางคนอาจจะเป็นหูสั้นนะคะเราก็ลองดู นะคะ สั้นลงนิดหนึ่งแล้วพอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็เอาตัวนี้ค่ะมาวัดกับของอีกข้างหนึ่งเพื่อให้เท่ากัน ของน้องป๊อปวัดหูก่อนนะคะ
ครับ
ว่าหูยาวไปไหมถ้ายาวไปก็ตัดแต่งได้
หูยาวไป
นะคะพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บ กาวนะคะที่เราใช้ ทำไมไม่ใช้กาวยูหูสักทีนะคะ1กาวลาเท็กซ์ตอนนี้เราสามารถใช้กาวลาเท็กซ์ได้เราก็ใช้กาวลาเท็กซ์กาวตัวนี้จะเอาไว้ใช้ตอนติดริบบิ้นนะคะ แต่ถามว่าถ้าเราไม่มีกาว ลาเท็กซ์นะคะ เราสามารถใช้กาวตัวนี้ได้ หมดเลยนะคะหรือมีกาวลาเท็กซ์อย่างเดียวกาวตัวนี้ไม่มีก็ใช้ได้นะคะแต่มันจะมีปัญหาตอนติดริบบิ้นเพราะริบบิ้นนั้นมันเป็นดิ้นถ้าไม่มีกาวหลอดยูฮูนั้นมันจะติดไม่ค่อยอยู่นะคะแต่ถ้าสำหรับผ้าเนี่ยกาวลาเท็กซ์ก็ใช้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะใส่ไปในนี้นะคะเนี่ยค่ะ เอาปลายใส่เข้าไปในรูในนี้เลยค่ะช่องเลยค่ะได้เลยค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะได้ข้างหนึ่งแล้ว ทากาวสักนิดเดียวตรงปลายปลายนิดเดียวนะคะให้พออยู่แค่นั้นเอง ถ้าเราไม่ทากาวมันมีโอกาสหลุดได้ค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็ใส่ไปในนี้ เห็นไหมคะตรงนี้มันก็กระดกกระดกไม่เป็นไรตรงปลายไม่ต้องติดนะให้มันแบบมีมิติขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ ต่อไปนะคะของน้องสีอะไรสีเหลืองใช่ไหมคะ เราก็ ถ้าสีม่วงนะคะ ทางหางมันก็จะเป็นสีม่วงติดด้านหลังนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นะคะเนี่ยค่ะ
ตูดกระต่ายนะครับ
เนี่ยค่ะมันก็จะเกิดความน่ารักขึ้น นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ต่อไปติดตานะคะ
น้องจะตาเหล่ไหมครับอาจารย์
<laughs> อยู่ที่ถ้าตาเหล่เดี๋ยวจะเหมือนคนทำนะคะ <laughs> เดี๋ยวคนทำแล้วว่าคนทำตาเหล่ด้วย เนี่ยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะใช้กาวลาเท็กซ์ก็ได้ใช้กาวยูฮูก็ได้นะคะบางคนไม่แน่ใจว่ากาวตัวนี้อาจจะไม่อยู่ลาเท็กซ์อาจจะไม่อยู่กันนะคะเราก็จะมาใช้กาวยูฮูติด เอาค่ะ ติดตาก่อนนะคะดูนะคะนี่ค่ะ ทำไมเราไม่ติดปากก่อนคะติดตาก่อนเพื่อให้ตาอยู่แล้วเราจะได้หาตำแหน่งปากได้ง่ายขึ้น ขออนุญาตนะคะมาติดข้างหน้าหนึ่งตาเหล่ค่ะ นะคะได้อย่างนี้เสร็จ ไม่เหล่นะคะ
ของผมจะเหล่ไหมเนี่ย
เลย ปากนะคะ
หึ น่าเห็นไหมตาเหล่จริงๆด้วย
<laughs> ถ้าปากนะคะเมื่อกี้ปากนะก็ดูระหว่างกึ่งกลางค่ะจะลงจะขึ้นอะไรก็ได้ปาก
ครับ
บางคนอาจจะอยู่ดูนะคะบางคนอาจจะลงมาแต่นี่ค่ะของครูสายพินติดช่องโหว่พอดีเลยเราบังนี่ค่ะตัวนี้ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตดูนิดนึง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ ได้แล้ว
อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวเมีย
อันนี้ก้นเดี๋ยวนะคะแนะนำก้นเนี่ยค่ะเราจะติดตรงช่องดูนะคะ หางเนี่ยเราจะติดระหว่างนี้ค่ะโทษนะคะ
อ๋อโอเคครับ
ติดระหว่างตรงนี้ค่ะเป็นรอยบุ๋มๆเนี่ยค่ะจะเป็นหางพอดีเลย
ครับ
นะคะดูอีกทีหนึ่ง นะคะ